อาหารเสริมช่วงปีใหม่ กินแค่นี้พอ ถอยก่อน ถอยก่อน ไป อ่ะ วางแรงๆจะตกใจ กินซ้ำนานลาบะนี่ มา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  อาหารพิเศษ อาหารจานพิเศษช่วงปีใหม่ อ่ะ โอ้ย ไปกินนู่นเลย กินแบบนี้เลย เดี๋ยวตอนเย็นเหลือแต่ซาก เนี่ย นั่นนั่นแย่งกัน แย่งกัน สิบนาทีผ่านไป เหลือแค่นี้ ชอบกิน ชอบจิกใบกล้วย มากินต้นกล้วยนี่ กินยอดหมดแล้ว มักคักใบกล้วยเนี่ยกิน เดี๋ยวตอนบ่ายมาดูอีก จะเหลือไหม มาให้อาหารตอนเย็น เหลือแต่ซาก ต้นกล้วย เหลือแค่นี้ เหลือซ้ำนี้ค่ะ นี่นี่นี่ เหลือแต่ใบ เหลือแต่ก้าน ต้นก็กินหมด ต้น กล้วยกินหมดยังแต่ก้าน เรียบร้อยไปแล้ว เหลือแต่ก้าน กินหมดแล้วต้นกล้วยหนึ่ง ต้นกล้วยสองต้นกินหมดเลย